สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่ 2 ของวันที่ 14 ตุลาคม 2567 สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นชุดสรุปบนนะครับเนาะ ให้ FC ไปเลย เพราะว่าก็ใกล้มื้อแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็วันที่ 14 แล้วนะครับเนาะ มื้ออื่นก็ 15 มื้อต่อไปก็ 16 แล้วนะครับเนาะ สรุปให้ FC ไปพิจารณาเบิ่งเลยนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมชุดสรุปบนก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เฮาก็สิมาเบิ่งครับเนาะ ชุดสรุปบนทางด้านเลขล่างก็ขอบอก FC ไว้ว่า งวดนี้งดเลขล่างก่อน แต่ว่าก็สิลงเลขดับให้ FC ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะ เอาไว้ตัด เอาไว้เบิ่ง ไว้พิจารณา เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะลงเลขดับล่าง เพราะว่างวดที่ผ่านมาเดินดี ผ่านเบิดทุกสูตรครับเนาะ ผ่านทั้ง 10 ทั้งหน่วย เฮาก็มาเบิ่งชุดสรุปบนต่อนะครับเนาะ ทางด้านหลัก 10 ที่ผมทำการสรุปไว้ให้นะครับ ทำการสรุปไว้ให้นะครับเนาะ ก็คือตัวที่ชนนะครับ ตัวที่ชนหลัก 10 ก็คือ 801 แต่ว่าผมกะ งวดนี้ผมขออนุญาตตัด 8 กับ 0 ออก ให้เหลือแต่เลข 1 แล้วก็ตัวที่ผมเลือกออกมาก็คือ 7 กับ 9 นะครับเนาะ 7 กับ 9 ทางด้านหลัก 10 นี่ครับ ขออนุญาตตัดออกเพราะว่าคาดว่าน่าจะดับ กำลังเดินดี น่าจะเอาอยู่ เพราะเลขดับน่าจะเอาอยู่ เพราะว่าดับ 0 ทั้งสองสูตรเลยนะครับ 0 ดับที่หลัก 10 ครับละ 0 ดับสองสูตรน่าจะเอาอยู่ แล้วก็ดับ 8 พร้อมนะครับ ดับ 8 สูตรหนึ่ง สูตรนี้ก็เดินดีอยู่ครับละ น่าจะเอาอยู่ ก็จะคัดเอาที่ผมคาดว่าความน่าจะเป็นนะครับนะ สำหรับทางด้านหลัก 10 ครับ ผมก็จะเอา 7 7 9 1 2 8 กับ 0 ขอตัดทิ้งนะครับละ เหลือ 7 9 1 2 7 9 1 2 ทางด้านหลัก 10 7 9 1 และ 2 ครับ เข้ามาเบิ่งหลักหน่วย หลักหน่วย เลขแต้มบ่มีนะครับละ งวดนี้บ่ได้คำนวณนะครับ เพราะว่าเวลาจัดจ่อแล้ว ก็เลยบ่มีเวลาคำนวณเลยนะครับ เอาแบบนี้ แต่ก่อนผมก็บ่มีเลขแต้มหรอก ผมก็คำนวณแบบจั่งซี้ เอาเลขเด่นจับเลยนะครับ งวดนี้เฮาก็จะเอาเลขเด่นจับเอาเลย ทางด้านหลักหน่วยตัวที่ชน0 4 5นะครับแต่ว่าผมก็สิขออนุญาต นำตัวเลขที่ ความน่าจะเป็นที่ชนเลขเด่นขึ้นมา ครับขึ้นมาก็คือ เลข7นี่ครับเลข7ขึ้นมาเสริมนะครับเลข7ที่ชนสองสูตรขึ้นมาเสริม แล้วก็ เลข3มีอยู่สูตรเดียวนะครับความน่าจะเป็น ไม่น่าจะ เด่นครับ ทางด้านเลข3มีอยู่สูตร2สูตรมีอยู่2สูตรอยู่นะครับมีอยู่2สูตรถ้าใครชอบเลข3ก็ หรือว่าจะมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาเลข7และเลข3ก็แล้วกันครับตัวที่ชน2สูตรนะครับมา ครับ มาเพิ่มเติมอีกนะครับเพื่อจะได้ หนักแน่นขึ้นเพราะว่า0กับ4เขาติดดับนะครับก็จะเหลือเลข5แค่ตัวเดียวก็ ไล่อยู่นี่ครับเพราะว่า เลข5ตัวเดียวก็โดดๆเกินไปนะครับ FC ครับ ถ้าผู้ใดชอบ ตัวเดียวก็เอาตัวเดียวนะครับถ้าผู้ใดว่าชอบตัวที่นำขึ้นมาเสริมก็บ่ต้องเอานะครับ ตามนี้เลยนะครับผมก็จะเอาเลข7กันแล้วก็ เลข7และเลข3เพราะว่าเลข8เขาติดดับนะครับเลข8เขาติดดับเหมือนกัน8นี้ดับทั้ง10ทั้งหน่วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ที่เอาเลข7และเลข3ขึ้นมาเสริมทับข้างหลังครับ7และ3ครับ ขึ้นมาเสริมเติมต่อ เพราะฉะนั้นก็สิได้ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตตัด0กับ4ถิ่มก็แล้วกันครับ ให้เหลือ5 7 3 7 4เหลือแค่5 7 3เท่านั้นขออนุญาตใช้เลขดับตัดทิ้งไปเลยก็แล้วกันครับ ให้เหลือ5 7 3ทางด้านหลักหน่วย ให้เหลือ5 7 3ครับเราก็จะได้ ตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ตัด ฟันธงไปเลยนะครับ วัดใจกันไปเลยเลขดับนะครับตอนนี้กำลังเดินดีอยู่นะครับ เอามาจับคู่กันนะครับ ขออนุญาตจับคู่กัน ตอนนี้ก็ได้จับคู่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านชุดสรุปบนก็จะได้12คู่จะได้12คู่ได้น้อยมากนะครับได้น้อยมากพอตัดเลขดับออกแล้วนะครับเหลือเฉพาะที่ รอดดับนะครับสำหรับดับสำนักอื่นไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่า เอาเฉพาะดับในช่องของเรานะครับ ถ้าผู้ใดคิดว่า ชอบคู่ใดก็จัดไป ถ้าไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับนะครับ แต่ผมก็สิมาเบิ่ง ทางด้าน ตัวที่ชนก่อนครับนะตัวที่ชนแล้วก็เลขวิ่งด้วยครับ ทางด้านเลขวิ่งเฮาก็ได้1กับ2สูตรที่ได้เลข1นี่ก็ เขาเดินที่ในตำแหน่งหลักสิบมา4งวดแล้วครับ ในตำแหน่งหลักสิบมา4งวดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ ตัวที่ชนครับ ตัวที่ชน3สูตรด้วยก็คือเลข1ครับแล้วก็รอดดับรอดดับด้วยครับ ตอนแรกเขาก็ชนที่801ครับเนาะ801ครับชนที่8ตัวที่ชน3สูตรนี่ครับ วงให้เบิ่งเลย80และ1นะครับตัวที่ชน3สูตร สูตรนี้คือเป็นสูตรเก่าผ่านมาแล้ว2งวดหลักหน่วยกับผ่านมาแล้ว2งวดคือกัน นี่ครับ ตัวที่ชน3สูตรนี่ครับ801แต่ว่าเขาติดดับผมก็เลยตัด8กับ0ออกนะครับเหลือเลข1ที่ ไม่ได้โดนตัดแล้วก็ไม่โดนเลขดับด้วยเลข1เพราะฉะนั้นแล้ว ผมขอเน้นไปที่ เลข1ก็แล้วกันครับที่ติดเลข1หลัก10นะครับที่ติดเลข1หลัก10ก็แล้วกันนะครับ ครับ FC ครับก็ได้ชอบ ที่ติดเลข1นะครับ ขอลากยาวตั้งแต่5 7 3ก็แล้วกันนะครับ ที่ติด เลข1แล้วก็ ตัวที่รองที่ผมชอบที่ติดเลขวิ่งอีกตัวหนึ่งก็คือเลข2นะครับ ก็คือเลข2นี่เลข2ให้เป็นตัวรอง FC ครับเป็นชุดรองเลข2เป็นชุดรอง ครับเลข2เป็นชุดรองก็แล้วกันนะครับแล้ว แต่ก็ห้ามมาเบิ่งหลักร้อย5 6 7นี่ครับสูตรเดียว เดินมาแล้ว6งวด1งวดนี้เป็นงวดที่7ได้5 6 7ที่คือเก่าครับผมจะว่าใช้เลข ผมจะไม่ใช้เลขดับทางด้านหลักร้อยเพราะว่าผมพลาดมา น่าจะ4งวดครับพลาดหลักร้อย ทั้ง ที่ หลักร้อยอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ มาเจอเลข6ทีไรพลาดทุกทีนะครับ งวดนี้ก็มีเลข6อีกแล้วนี่ครับ5 6 7ผมจะใช้ทั้ง5ทั้ง6ทั้ง7เลย3ตัวนะครับถ้าผู้ใดชอบ ตัวใดก็จังค่อยพิจารณาเบิ่งนะครับนี่ครับ ชุดเน้นก็คือ เดี๋ยว ชุดเน้น ก็คือ ชุดที่ติดเลข1 FC ครับเลข1ผมจะรูดหลักนะครับรูดหลักนะครับแต่จะมีอยู่1ตัวที่เน้นอยู่ เน้นที่สุดนะเน้นที่สุด ก็คือเลข15 15ก็แล้วกันที่เน้นที่สุด FC นะครับผมทาสีให้ด้วย นะครับนี่ ตัวที่เน้นสุดเพราะว่าเขาชนสามสุดตั้งแต่แรกนะเนาะครับ1แล้วก็5ขอให้มาครับเนาะ15ก็แล้วกันครับเนาะ เดี๋ยวผมจะจับ หลักร้อย จับหลักร้อยให้คู่ เน้นก่อนคู่เด่นที่สุดก็คือ15 5 1 5แล้วก็6 1 5แล้วก็7 1 5ครับ FC ชุดเน้นนะครับละ ชุดเน้นก็คือ ตัวที่ ตรงนี้ ที่ติด15ครับละเน้นไปที่15ก็แล้วกันที่เหลือก็เป็น เน้นรองเน้นรองก็คือ ใครชอบ ตัวไหนนะครับเนาะครับ ก็จัดไป ใครชอบหลักร้อยตัวไหน ครับ17ก็13 17 13ใครชอบหลักร้อยตัวไหน จัดไปนะครับละ แล้วก็25 27 23 25 27แล้วก็23นะครับ ตรงนี้เลยสองแถวนี้นะครับละที่เหลือใครชอบก็จัดไปนะครับละ นะครับ ชุดที่ เด่นชุดเน้นให้ก็คือ ตามนี้เลยนะครับละ FC นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ป้าหน่อยเด้อ เอามาเบิ่ง เลขเด่น2ตัวมา1ตัวครับ ก็คือ1กับ2ครับเอามาเบิ่งเลขเด่น ผมก็ลืมเบิ่งครับ ตัวที่ชน1กับ2นี่ครับ3สูตรเลยนะครับครับ3สูตรเลยถ้าเกิดเข้ามา1กับ2ครับขอให้ติด1กับ2ไว้ก่อนทางด้านหลัก10ครับหลักหน่วยให้ติดเลข5ไว้ก่อนครับติดเลข5ไว้ก่อน นะครับเลข5เลข5กับชนอยู่ นะครับ 3 สูตรเลยนะ3สูตรเลยแต่เลข6ของเรา หลักหน่วยของเรามีแค่สูตรเดียวนะครับ หลักละสูตรเท่านั้นนี่ครับเลข6ครับละเด็กแต่เลข6ก็ชนเยอะนี่ ก็ วันๆอยู่เลข6ขอให้มาที่หลักร้อยก็แล้วกันนะเนาะ ขอให้มาที่หลักร้อยก็แล้วกันนะ5 6 7ก็ชนหลักร้อยอยู่เนี่ยเลขเด่นอยู่ แต่ ถ้าเลข6มาหลักร้อยเลข5มาหลัก หน่วยก็โอเคครับเนาะก็จะ ตามนี้เลยครับเนาะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะเนาะ เลขดับหลักร้อยก็4 6 7ครับ FC แต่ผู้ใดว่าชอบคิดว่าดับเสียวอยู่ ระหว่างเลข6กับเลข7ครับก็เอาเฉพาะ ชุดนี้ก็ได้เนี่ย ที่รอดดับหมดนี่515นะครับ515เพราะว่าเลข6กับเลข7โดนดับหลักร้อยอยู่นี่ครับโดนเลขดับหลักร้อยอยู่แต่ เลขดับหลุดมาแล้ว4งวดซ้อนๆเลขดับหลักร้อย FC บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเจอเลข6ทีไรเอามาอยู่ ครับ ครับวันนี้ก็ดับเลข6อีกแล้วนี่ครับ ผมก็ไม่กล้าจะดับหลักร้อยแล้วนี่ครับ ดับพลาดมา4งวดซ้อนเลยนะครับหรือรู้สึก หลักร้อยจะแม่นมากเลขดับนี่ครับเลขดับบังเอิญก็มาชนกับ หลักร้อยด้วยนี่ครับหลักร้อยก็ได้5 6 7ครับก็มาชน6กับ7ด้วยครับชน6กับ7ด้วย หลักร้อยดับแม่นมากเลยแม่นทุกงวดเลย4งวดซ้อนเลยดับเอาไม่อยู่นะครับ ก็มาชนกันพอดีถ้าเกิดเขามาอีกเนี่ย6กับ7เนี่ยก็จะ เจอ6กับ7ตรงนี้เลยครับเนาะ ดับ ชนเด่นไปเลยนะครับวันนี้ ดับหลัก10ก็คือ008นะครับ แล้วก็ดับหลักหน่วย084ถ้าใครชอบเลขดับก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะเพราะว่าไม่ ได้หูว่าจะออกตัวไหนเป็นแค่แนวทางนะครับละให้ FC ไว้พิจารณาเบิ่ง ก่อนนำไปใส่ครับ FC ก็ แคปหน้าจอไว้ครับ ชุดสรุปบนนะครับละ ตามนี้เลยชุด3ตัวก็จัดให้แล้วนะครับละแคปหน้าจอไว้นะครับละไว้เบื้องหลังเลขออกตาม เบื้องผมว่าเบื้องเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับละเป็นแค่แนวทาง ขอให้ FC จงโชคดีที่เข้ามารับชมในช่องพ่อน้อย พาโชคนะครับละ สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ